ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่ 16 ถึงอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม ผมคงจะให้คำนิยามสำหรับชาวลัคนาราศีตุลไว้สั้นๆกระชับกระชับตรงนี้ว่า สัปดาห์หน้านั้นนะครับ ดาวจะมีการขยับย้าย ดาวอาทิตย์ที่เล็งลัคนาของคุณอยู่ก็ย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะ ดาวอังคารนะครับก็ได้ย้ายไปอยู่ในเรือนอริไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสดาวศุกร์ทั้งอาทิตย์และอังคารต่างก็ทำมุมปลายหอกกับชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลนะครับในสัปดาห์หน้านี้ถ้าพูดกันถึงความสำเร็จในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นโดยเนื้องาน โดยการติดต่อนะครับการมีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของงานเรื่องของการเงินการทองอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย นะครับมันจะมาดีในช่วงประมาณวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ภาพโดยรวมๆแล้วนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวอังคารนั้นได้โคจรไปอยู่ในเรือนอริ นะครับรายจ่ายจุกจิกค่อนข้างจะมากหรือบางทีต้องใช้จ่ายเงินออกไปโดยที่เราเองไม่มีความเต็มใจอาจจะเป็นการขอหยิบขอยืมหรือการขอตรงๆจากบุคคลใกล้ตัวคนในครอบครัวหรือเพื่อนก็ได้ หรือจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดในเรื่องการเงินเข้ามาให้คุณทำให้คุณเองนั้นไม่ค่อยสบายใจนัก นะครับฉะนั้นในสัปดาห์หน้านี้เจอใครก็ต้องทำตัวแกล้งเป็นคนแกล้งไม่ค่อยมีตังค์ไว้ก่อนหรือถ้าใครมาขออะไรก็หัดปฏิเสธบ้าง บางทีถ้าคุณไปตกปากรับคำทั้งหมดด้วยความเกรงใจหรือว่ากลัวเสียหน้าอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วความไม่สบายใจมันก็ตกอยู่กับตัวคุณเองนั่นแหละ นะครับฉะนั้นในสัปดาห์หน้านี้วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็น4วันที่ดีติดต่อทำงานเสนองานอะไรก็แล้วแต่ปิดการขายอะไรก็แล้วแต่ให้ใช้ใน4วันนี้คือพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลจำเป็นต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพหรือการเดินทางอยู่บ้างเพราะทั้งอาทิตย์และดาวอังคารนั้นต่างก็ทำมุมปลายหอกกับลัคนาราศีตุล คำว่าทำมุมปลายหอกคือดาวบาปพระเคราะห์ที่ไปอยู่ในทุสถานภพก็คือในภพที่6เรือนอริภพที่8เรือนมรณะนั่นเอง นี่แหละครับชาวลัคนาราศีตุลทำอะไรต้องระมัดระวังอยู่บ้างแล้วดาวอาทิตย์กับราหูก็เล็งลักด้วยฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายและการขับรถขับรานะครับ ส่วนในเรื่องของความรักดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนอรินะแต่ก็ไปอยู่กับดาวคู่มิตรและคู่สมพลมันแปลความหมายได้2อย่างตรงนี้ ชาวลัคนาราศีตุลคุณมีโอกาสจะมีรักซ้อนได้ง่ายมากนะครับมันเกิดจากความใจอ่อนจะเกิดจากการไม่กล้าปฏิเสธคนของคุณ ใครที่มีแฟนอยู่แล้วระมัดระวังจะมีคนมาอยากจะมาเป็นแฟนคุณอีกนะถ้าเกิดคุณเอาความตั้งใจไปเรื่องของการ make money ซะ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องแบบนี้มันทำยากแต่ถ้าเกิดทำได้คุณก็จะสบายใจแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณกาดตกคุณใจอ่อนใครจะเข้ามาคบกับคุณคุณก็ไม่กล้าปฏิเสธคุณมีโอกาสจะมีรักซ้อนได้ง่ายมากและเป็นรักที่ต้องปิดบังไม่เปิดเผยเพราะว่าดาวไปอยู่ในเรือนอรินั่นเองแต่ก็อยู่กับดาวคู่มิตรครับแปลความหมายคือการมีโชคในเรื่องของเพศสัมพันธ์แต่พูดกันตรงๆนะครับถ้าคุณไปชอบใครหรือใครมาชอบคุณแล้วมันเกิดมาใกล้ชิดกันต้องดูให้มากๆเลยบางทีมันอาจจะนำความจุกจิกใจมาให้ชาวลัคนาราศีตุลก็ได้ก็ขอให้ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งดูให้รอบคอบหน่อย นะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีเรื่องหึงหวงเรื่องเหน็บแนมเรื่องพูดกันในทางที่ไม่ค่อยดีนะเหน็บแนมจนอีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกขาดความสุขในการมีคู่อ่ะขอให้ดูให้ดีก็แล้วกันโชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล